สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะวันนี้ บรรยากาศยามเช้าๆมาอาบน้ำ หรือแวะมาหาสาว โอ้ย ดูนะ เห็นสาวนี่แวะทุกวันเลยนะ เพื่อนกัน มากมี มินนี่มันนี่เนี่ย มากมีสี่ปีเนาะ มันนี่ก็เป็น น้อง ของน้องเสกหนึ่งเดือน เสกสรรเกิดกันยา มันนี่เกิดตุลาเนาะ เป็นน้องกันหนึ่งเดือน มาหาสาว มาหาสาวมาหาสาวผู้สาวจับจับไว้แล้วนะ ตัวเท่ากันเลย <laughs> สามตัว สามเชือก ถ้าปล่อยด้วยกันด้วยกันนี่น่าจะสนุกนะ มากมีรัดแล้วมากมีรัดแล้ว <laughs> มากมีรัดไว้แล้วบุญนะ โอ้ยชอบน่าจะชอบอ่าช้างตัวผู้หรือเปล่านะคะเนี่ย น้องมากมี วิ่งไปลัดทางไปเลย ส่วนผู้บ่าวเราก็ไปนู่นนะคะ ว่าจังไดผู้สาว อยากไปเล่นด้วย <laughs> มากมีพยายามจะจะยื้อไปหานะ บ่าวก็ไปถูเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ถอยมาผู้บ่าวถอยมานะ <laughs> มากมีบอกถอยมาถอยมา <laughs> ดึงหางแล้วดึงหางแล้ว <laughs> ดึงหางแล้ว <laughs> เสกเสกไม่เขาสิฮักเสก แวะมาหากันทุกวันนะคะเช้าเย็น <laughs> ดีดแล้วผู้สาวดีดแล้วพี่ลุงเอ้ย <laughs> ผู้สาวดีดแล้ว อันนี้ก็เดินไปทั่วนะชอบถู เดินชอบเดินเที่ยวน้องเสก ตรงไหนมีป่าหญ้านี่ปล่อยได้ ไว้เลยนะ จะเดินอยู่งั้นนะ นี่มาเดินเล็มหญ้า พอดีหญ้าตรงนี้มันสวยนะคะนี่ ผู้สาว สงสัยจะชอบน้องเสกแล้วนะคะนี่พี่มากมีนี่ โน่นนะ <laughs> เป็นลูกตูดน้องเสกแล้ว ถอยแล้วเสก ผู้สาว ผู้สาวดีดเหรอ ไงมันไงผู้สาวมันไง เห็นรถนะ พอดีรถวิ่งผ่าน รถวิ่งผ่านแล้วดีดเลย ไปละพุ่นทางพุ่นไปแล้ว อย่าตะเลิดเด้อ เดี๋ยวกินก่อนน้องเสกว่า <laughs> แวะมาหาก่อน แวะมาทักทายนะเพื่อน ไปแล้วค่ะกลับบ้านกัน จะแวะตลอดทางเลยนะคะน้องเสก แต่ว่าตรงไหนมีของกินนี่แวะ อย่าไปดูดเขาเงื่อนเพื่อนไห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 น ไปถูต้นมะขามเราดีกว่า ขัดตัวก่อนสักครู่ ต้นประจำ เสกเก็บบักขามไม่ได้เสกว่าหนวลล่นแล้วหน่วยหนึ่งอ่ะแม่นสุกแล้วบ่ เก็บเบิ้งมันแสบบ่อ้าเหยียบจ้อย เก็บดูมะขามเปรี้ยวหรือมะขามหวาน เสกบอกโอ้ผมขอถูก่อนพ่อ ผ่อนคลายนะในแต่ละวันของเขา กิจวัตรประจำวันของน้องช้างก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ ไปอาบน้ำถูตัวขัดตัวนะแวะทักทายเพื่อนๆ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะ ความสุขของเขา มามาถอยมาพี่ ว่าท่านได้อยากไปเนาะเป็นยังไง พอดีช้างตัวผู้มานะ ช้างมีงา ถอยแล้วสิ เจ้าของไม่กิมแขวนั่นอย่าไปไกล <laughs> เจ้าของไม่กิมแขวนะถอย เป็นยังดอก เห็นบ่นะ บ่าวงาใหญ่ กับไม้จิ้มฟันเนี่ย <laughs> อันนี้ไม้จิ้มฟัน กำลังสนุกนะ อืมอืม กำลังมันกำลังได้ที่เลยน้องเสกบอก กำลังฟินนะ ออกจากต้นมะขามไม่ได้ จะเรียกไปก็ไปไม่ได้แล้วอันนี้กำลัง กำลังฟินเลย เออ <laughs> ชน นู่นนู่นดู เอาไม้จิ้มฟันไปงัด มะขามต้นมะขามแล้ว ผู้บ่าวขี้ดื้อผู้บ่าวตาเปียก ตาเปียกหรือตาแฉะอ่าอย่าไปงัดกกใหม่มันสิหัก
ถอยถอยถอย ถอย ละเนี่ยเนี่ย
ปะปะ
ยาสูบ
กินเนียง ไหนดูไม้จิ้มแข้วหน่อยสิไม้จิ้มแข้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยกำลัง ฟินเลยค่ะ โอ้ย หมุนติวริวติวริวอยู่นี่สามร้อยหกสิบองศา อ้อมต้นมะขามเลยแหละ แหมจะไปงักหักแจ้งต้นหน่อยๆนะ ไปไปไป กันสิงัดนะ กินก่อนกินก่อนกินก่อน ไปแล้วค่ะ ไปไหนอีกโอ้ย แวะตลอดทาง <laughs> ดึงหูไว้บันไดกับอยู่เลยบนไปแล้ว ปล่อยเข้าไปนะคะให้เขาเดิน ทักทาย เพื่อนๆไปแล้วค่ะหนู คอยดูว่าผู้สาวจะให้เล่นด้วยไหม <laughs> ถ้ามามาบ้านนี้นี่ โอ้ยโอ้ย แต่เบิ่งผู้สาวใส่เล่นน้ำบ่ โอ้ย เอ้า มาอย่างนี้ <laughs> มาอย่างเลาะไปละพุ่นนะ ไปใส่นั่น ปุ่นไปหายางกินยาซื้อ เดินไปทั่วแล้วค่ะนี่ ไปทั่วแล้ว มาหาแวะตลอดทางเลยค่ะหาแต่ของกินนะไม่ใช่หาอะไรได้นี่ ดูอะ หาของกิน ก็พาเที่ยวนะคะบรรยากาศยามกิจวัตรประจำวันของน้องช้างนะยามเช้ายามเย็นนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องเสกสรรและครอบครัวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ